สวัสดีค่ะ พบกับดัมแมนเรซซิ่งนะคะ วันนี้ น้องมิ่งจะพามาดู การขุด สระของ ทีมงานเสี่ยโสนะคะไม่มีปัญหา นี่ก็เจ้าวอลโว่นะคะ EC 210B นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ EC 210B นะคะ เมื่อกี้มิ่งอาจจะพูดไม่ ฟังไม่ถนัดเท่าไหร่เมื่อกี้ นี่นะคะก็เป็น รถ10ล้อ อีซูซุนะคะ อากาศก็ เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ มันก็เลยจะมืดๆหน่อย สัญญาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามรถไปเลยดีกว่านะคะ โอ้โหร่องรอย ค่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้น โอ้ มันใหญ่มาก รถมันใหญ่มาก ตะกี้แล่นมาเลยเด้ หอบหอบ โอ้ย หอบแล้วต้องมาตกใจ ใจเย็นค่ะ ว้าวโคตรดัง โอ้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  นี่เด้อค่ะ โอ้ยมันมีปัญหาอีหลีว่ะ โอ้ย ไผสิมีปัญหาก็มีเด้ค่ะแต่ว่าเสี่ยโสบ่มีปัญหาเด้ <laughs> บ่มีอีหลีเด้ อ๋อเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ป้าติโถ นี่นะคะ มื้อนี้รถมีสองคันเด้อค่ะ เอ้ย เอาใหม่ วันนี้รถมีสองคันนะคะ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เทของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ คันขวามือมิ่ง ไปกันเลย มิ่งจะค่อยๆตามไปนะคะ ถ้ามิ่งตามไปติดๆเลยเนี่ย ถ้าเขาถอยมาถอยอะไรมา แบบนี้มันอันตรายนะคะ เราต้องระมัดระวัง โอ้ ควันเยอะมากเลย แล้วก็จะตุ้มนั่น แต่ก็ยังเบากว่าคันเมื่อกี้นะคะ คันเมื่อกี้นี่แสบหูเลยทีเดียว เขาต้องค่อยๆเอาลงนะคะ แต่หกล้อเนี่ยมันแบบจะลงมาแบบปึ๊บแล้วก็ลงเลย อ๋อ วันนี้มีรถสองคันนะคะ แค่สองคันนั้น มิ่งบอกหรือยัง บอกแล้ว ใครจะมีปัญหาก็ช่าง ไม่ติดคำนี้แล้วนะคะ แบบว่าไม่มีปัญหา <laughs> อันนี้ทีมงานนี้เขาจะไม่ตักรอนะคะ เขาจะรอตักตอนที่รถมาเลย ฝุ่นเยอะนะคะ เดี๋ยวมิ่งขอหลบแป๊บนึง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดัมแมนเรซซิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ดัมแมนเรซซิ่งขอลาไปก่อนนะคะ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรให้ชมนะคะ จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ค่ะดัมแมนเรซซิ่ง สวัสดีค่ะ